ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าหก โอเค เจ วัน วันที่ยี่สิบเจ็ด วันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน โอเคช่วงตอนนี้ก็คือบ่ายโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เรากำลัง วันนี้จะพูดเรื่อง ตัว ที่ทำให้ ผิวของเรา มัน ลดการระคายเคืองลงผิว มีเกราะป้องกันนะ ก็คือ ผิวของเราเนี่ยปกติ คือคือในช่วงเนี้ย มันจะมีทั้ง พี เอ็ม แล้วก็มีทั้งมลพิษแล้วก็มีทั้งอากาศร้อน แล้วร้อนไม่ธรรมดาก็เป็นร้อนชื้นด้วย ทีนี้ ผิวของเราเนี่ย มัน มันต้อง ประสบกับ สิ่งเร้ามากสิ่งตัวกระตุ้นมากมาย ตัวกระตุ้นเนี่ยรวมไปถึงเครื่องสำอางที่เราใช้ด้วยเครื่องสำอางที่สาวๆชอบกันก็คือ ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปซื้อที่ไหนใช่ไหมทีนี้เวลาเวลาเอามาใช้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีสารก่อระคายเคืองหรือเปล่าหรือสารกระตุ้นอะไรหรือเปล่าที่ ที่มันทำให้เราแพ้ ซึ่งคนจะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังกันเยอะมาก คนเดี๋ยวนี้จะเป็นภูมิแพ้ผิวหนังกันเยอะมาก ซึ่ง ครีมบำรุงผิวรุ่นใหม่ๆเนี่ยจำเป็นจะต้องมี ตัวที่ทำให้ลดอาการระคายเคืองลง ที่ได้ผลจริงๆเลยนะที่ได้ผลจริงนะ เพราะส่วนใหญ่ สารที่ลดอาการระคายเคืองลง ที่เราเคยใช้แล้วลองผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ผลนะ แล้วก็ พอทาไปปุ๊บ มันใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วก็ อาจจะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงหลายวันกว่ามันจะ ลดการอักเสบของผิวลงได้ หรือมันจะ ทำให้ลดอาการระคายเคืองลงได้ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนัก แม้ว่ามันจะมีสาร ลดการระคายเคืองลดการอักเสบลงของผิวหลายตัวนะแต่หนึ่งในนั้นที่เป็นยาที่พูดถึงยาก่อน ยาที่เขาใช้กันก็เนี่ยกลุ่มสเตียรอยด์สเตียรอยด์ที่ แพทย์ใช้กันอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นของทางฝั่งเรื่องยาแต่ถ้าเป็นเครื่องสำอางเราจะเอาสเตียรอยด์มาใช้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมายแต่ถ้าเครื่องสำอางที่มีสเตียรอยด์ มัน ก็จะ ทำให้เกิดภาวะ ภาวะหนึ่งตรงที่ว่า เอ่อมันจะทำให้ผิวบางลงแล้วก็ความแข็งแรงของผิวน้อยลง แล้วก็บางทีบางลงจนเห็นเส้นเลือดเลยแล้วก็ ทำให้ พอหยุดใช้ปั๊บมันจะสิวจะมาสิวจะขึ้น ทีนี้ประเด็นคือโอเคละ เรื่อง การลดการอักเสบของผิวสำหรับณเวลานี้เลยนะปี สองพัน นะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยณเวลานี้เป็นเรื่องจำเป็นต่อการทำธุรกิจ SKINCARE เป็นอย่างมากเพราะว่า มัน มันมีสิ่งกระตุ้นมันมีสิ่งเร้ามันมีสิ่งที่จะทำให้ผิว พังง่ายมากโดยเฉพาะ ตัวเราเองเนี่ยแหละไปซื้อครีมมาทดสอบ ไปซื้อครีม ที่เป็นซองๆถุงๆมาทดสอบแล้วก็เอามาทาที่หน้าตัวเองเลยโดยที่ไม่ไม่ได้ทดสอบก่อน ตอนแรกมันอาจจะทาแล้วยังไม่เป็นไรแต่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามอาจจะขึ้นอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็แล้วแต่ว่ามันเป็นการแพ้ชนิดไหน ประเด็นก็คือ เครื่องสำอางในยุคนี้จากนี้ไป เราว่ามันจะต้องพัฒนาให้มีคุณสมบัติ ป้องกันการระคายเคืองและการลดการอักเสบลงได้ ลงได้บ้างนะ แต่อาจจะไม่ทั้งหมดแต่ต้องลงได้บ้าง ทีนี้ สารลดการอักเสบลดการระคายเคืองลงของผิวเนี่ย มันมีอยู่ไม่กี่ตัว ที่ได้ผลนะที่ได้ผลมีอยู่ไม่กี่ตัว แล้วก็ ส่วนใหญ่จะ ที่ได้ผลที่เป็นสารสกัดจากพืชเราก็เอามาลองแล้ว มัน มันเห็นผลช้า แล้วก็ สมมุติว่าคนคันแล้วเกิดการระคายเคืองเกิดแสบเกิดแดงขึ้นเนี่ยเอามาทาปุ๊บมันยังจะไม่ช่วยในทันทีจะไปช่วยทีหลังคือมันออกฤทธิ์ช้า มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการ ทำ SKINCARE เพราะว่า SKINCARE บางที มันทาแล้วมันเกิดอาการระคายเคืองขึ้นทันทีนะเวลา คนใช้มันเลยจำเป็นที่ว่าจะต้องให้ตัวครีมบำรุงผิวเนี่ยมันลดอาการระคายเคืองลงได้ในในเวลานั้นเลย ซึ่งที่เราทดสอบมาก็จะเป็นในกลุ่มของ สารที่เอาไว้ทำพวก scar gel โอเคทีนี้มาเข้าเรื่อง scar gel สารที่เอาไว้ทำ scar gel เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการลด การอักเสบลดการระคายเคืองลงได้ ลดสิ่งที่มากระตุ้นทำให้ผิวเกิดการอักเสบเกิดการระคายเคืองลง ซึ่งจำเป็นมาก สารตัวนั้นมีชื่อว่าโพลี ไดเมทิลไซล็อกเซน สารตัวนี้ต้องใช้เปอร์เซ็นต์ที่เปอร์เซ็นต์สูงแล้วถึงมันถึงจะได้ผลนะแล้วก็ ใช้น้อยก็ยังไม่ค่อยได้ผล แล้วสารตัวนี้มันจะต้องอยู่ในรูปของ เจลหรืออยู่ในรูปของครีมเท่านั้นนะ แต่ว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเนื้อหนักๆที่มันจะ เหมือนเหมือนเป็นฟิล์มเคลือบผิวอยู่ ทีนี้ สารตัวนี้มันดียังไง โพลีไดเมทิลไซล็อกเซนเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในกลุ่มของ สกาเจลที่ เอาไว้ ลดการกระตุ้น ไม่ให้เกิดแผลเป็นแผลเป็นที่ผิวของเราเนี่ย สำหรับแผลเป็นที่ที่ใบหน้าอะไรพวกนี้นะ เวลาเกิดแผลเป็นขึ้นมาเนี่ยเขาจะใช้สารตัวนี้ทาลงไปที่แผลเป็นเพื่อลดการระคายเคือง ลดสิ่งเร้าลดการกระตุ้นจากภายนอก ไม่ให้มีการระคายเคืองของตัวแผลเป็น ไม่ให้แผลเป็นมันขยายใหญ่ขึ้นมา แล้วก็พอทาลงไปปั๊บมันจะมีคุณสมบัติเคลือบที่ผิวเลย ปกป้องที่ผิวเอาไว้แล้วก็ลดการอักเสบลดการระคายเคืองลงได้ ในเวลาอันสั้นก็ คือ รวดเร็วนะนี่เราทดสอบแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพตามนั้นจริงๆแล้วก็ แต่ว่าต้องใช้เปอร์เซ็นต์สูงนิดนึงเพราะฉะนั้น สารตัวนี้เป็นหนึ่งใน นวัตกรรมที่หมอสกินเลือกใช้สำหรับ แพทย์ผิวหนังเลือกใช้เป็น first line drug ก็คือเป็น choice แรกเลยสำหรับ เรื่องแผลเป็น เพราะมันจะลดการระคายเคืองของแผลเป็นลงได้ และลดสิ่งเร้าไม่ให้ไปกระตุ้นมัน เพื่อ รักษาตัวมันไม่ให้ไม่ให้โดนกระตุ้นเพราะว่าถ้ามันตัวมันถ้ามันโดนกระตุ้นจากการบาดเจ็บหรือจากการระคายเคืองต่างๆตัวมันจะขยายขึ้นตัวแผลเป็นนะ เพราะฉะนั้นโพลีไดเมทิลไซล็อกเซนเป็นตัวที่มีบทบาทสำคัญต่อวงการ SKINCARE มาก แล้ว มันจะ มันช่วยปกปิดผิวเคลือบผิวเอาไว้ทำให้ ผิวลดการระคายเคืองลดการอักเสบลงได้แล้วมันมันมันปกปิดก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดแบบปกปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยอมที่จะให้ มีเกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจน จากภายนอกเข้าสู่ภายในผิวได้ อันนี้ซึ่งเป็นข้อดีนะเป็นข้อดีที่ทำให้ แผลเป็นพวกสกาต่างๆเนี่ยมันหายเร็วขึ้น นะครับ ก็ ตัว โพลีไดเมทิลไซล็อกเซน ก็ต้อง เป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่ นิยมเอามาใช้ ลดอาการระคายเคืองและลดการอักเสบลง โดยที่ตัวมัน ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันมากเพราะว่ามันมันมันสามารถทำให้ออกซิเจนผ่านได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นฟิล์มเคลือบแบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ขนาดนั้นนะครับแล้วเท่าที่บริษัทเราได้ลองแล้ว มันมีความ น่าใช้มากสำหรับคนที่ผิวแห้งและผิวธรรมดาคือผิวผิวผสมคนไทยเนี่ยใช้ได้ แล้วก็ เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ ผิวของเราเนี่ย มัน โอเค ลดการระคายเคืองของผิวลง สำหรับคนที่เป็นแซบเดิมสำหรับคนที่เป็น ผิวแพ้ง่ายสำหรับคนที่มีอาการระคายเคืองบ่อยๆเวลาโดนฝุ่นโดนแดดหรือใช้เครื่องสำอางที่ผิด ผิดประเภทไปที่ตัวเองไม่เคยใช้แล้วไปใช้แล้วเกิดการแพ้นะ โพลีไดเมทิลไซล็อกเซนเป็นหนึ่งใน choice แรกที่หมอ skin เขาเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ควรที่จะมีอยู่ใน SkinCare product ในหลายๆชนิดนะเช่นครีมบำรุงผิวต่างๆเนี่ยพวกนี้ควรที่จะมี อันนี้ recommend เลยเป็น highly recommend สำหรับบริษัท ไอ-คอสเมติก นะครับ ก็ ทางบริษัทเนี่ยเราก็เห็นว่าเทคโนโลยีเทคโนโลยีนี้มันเป็น มันเป็นเหมือนผิวที่สองของเราคือมันเป็นฟิล์ม บางๆเคลือบผิวเอาไว้ แล้วก็สามารถให้ออกซิเจนผ่านได้ ตัวมันก็ไม่ทำไม่ก่อให้เกิดการอุดตันและมันก็ เป็น ตัวที่ลดการระคายเคืองลงได้เป็นอย่างดีแล้วตอบสนองได้เร็วด้วยซึ่งตัวนี้ถ้าใช้ในเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ยโอเคละมันจะรู้สึก หน้ามันจะเหนอะๆนิดหน่อยแต่ว่ามันจะรักษาความชุ่มชื่น ชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ได้ และมันก็จะกันไม่ให้น้ำออกจากเซลล์ผิวได้ด้วยนะ คือ เวลาเราสูญเสียน้ำจากจากผิวเราเวลาเราผิวเราแห้ง ถ้าใช้ตัวนี้ มันจะล็อก น้ำผิวเราให้น้ำมันหลุดออกไป ซึ่ง มันเป็นสารที่นอกจากลดการระคายเคืองลดการอักเสบแล้ว มันยังล็อกน้ำไม่ให้ออกจากผิวด้วย ตรงนี้เป็นบทบาทสำคัญมากคือการอักเสบ และการขาดน้ำของผิวทำให้ผิวแก่ การอักเสบ และการ ขาดน้ำของผิวทำให้ผิวแก่ เพราะฉะนั้น จำเป็นมากที่จะต้องมีสารตัวนี้อยู่ในสูตรของ ครีมบำรุงผิวในหลายๆ ชนิดหลายๆประเภทนะ ที่ต้องการที่จะทำให้ผิว ถูกเคลือบเอาไว้แล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้ มัน แพ้คนที่ใช้อะ เกิดการระคายเคืองน้อยลง แล้วก็ ล็อกน้ำเอาไว้สำหรับคนผิวแห้งแนะนำว่าควรที่จะมีสารตัวนี้อยู่ในสูตรด้วยถ้าลูกค้ากลุ่มไหนที่ต้องการสาร ผลิตภัณฑ์ทำผลิตภัณฑ์เพื่อคนผิวแห้งหรือคนผิวธรรมดาเนี่ยนะ เราแนะนำว่า จำเป็นจะต้องมีโพลีไซล็อกเอเมทิลไซล็อกเซนอยู่ในสูตรนี้ด้วย ปริมาณมากพอสมควรเพื่อที่จะล็อกน้ำใต้ผิวเอาไว้ แล้วกลุ่มพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่อยู่ในพวก ออยู่ในครีมกันแดดก็ได้ หรือว่าอยู่ใน night cream อยู่ในอยู่ใน พวก sleeping mask อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้หมอแนะนำว่าเรา ถ้าใครที่ต้องการจะผลิตแบรนด์ที่เป็นกลุ่ม SKINCare เพื่อ ต่อต้านริ้วรอยทำให้หน้ามันดูเด็กขึ้น เวลา ล็อกน้ำที่เซลล์ผิวแล้ว แล้วทำให้ผิวไม่เกิดการระคายเคืองได้เนี่ย มันจะทำให้หน้าเราแก่ช้าลงนะครับทำให้หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น พอตื่นมาเราจะรู้สึกว่าเอ้หน้ามันอิ่มๆน้ำอ่ะตัวนี้แหละครับ ตัวนี้แหละนะที่มันจะมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ผิวดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ โอกาสคนที่ใช้ แล้วแพ้จะมีน้อยมากสำหรับ คนที่ ระคายเคืองผิวระคายเคืองง่ายเนี่ยนะ ผิวแพ้ง่ายนะครับ โอเควันนี้ก็มาคุยถึงเรื่อง เทคโนโลยีและ ผลิตภัณฑ์ ใหม่ๆที่ ปี สองพันสาม เนี่ยมันมีสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้น สิ่ง ตัวสารก่อภูมิแพ้ สารที่กระตุ้นทำให้ผิว เสียหายมีเยอะมากโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม และ ยู วี เอ และ ยู วี บี นะ หนึ่งในนั้นที่เราอยากจะแนะนำเลยก็คือตัว Polydimethyl Siloxane ซึ่งมันเป็นกลุ่มของ ลดการระคายเคืองลงลดการอักเสบลงเพื่อเคลือบผิวและล็อกน้ำเอาไว้ใต้ผิว อย่างน้อยที่สุดที่สุดเลยตัวนี้มันจะทำให้ผิวดูเด็กขึ้นคือดูอ่อนเยาว์ขึ้น หลังจากใช้ไปได้สัก หนึ่ง หนึ่งเดือนนะ ผิวมันจะดูอ่อนเยาว์ขึ้นแล้วมันจะดูมีสุขภาพดีขึ้นจากน้ำที่อยู่ในเซลล์ผิวมัน มันไม่หายไป นะครับ แล้ว การระคายเคือง การแพ้มันคือการอักเสบชนิดหนึ่งยิ่งมีการอักเสบมากยิ่งมีการระคายเคืองมากผิวเราจะแก่เร็วการอักเสบจะทำให้ผิวเราแก่เร็วนะครับเพราะฉะนั้น ล็อกน้ำและลดการระคายเคืองคือคำตอบของ SKINCare ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับโอเค